เย็ดแม่มไว้เลย จังจีมันต้องเป่าไว้พวกเปรตนู้นไม่มีบอก ต้นว่าว ช่วย
สาธุ
ให้เลย
สาธุข้างหลังนั่น
เออ สาธุจริงอันนี้ เห็นทีไหมกันแล้ว
สึกลูกสึก ใครไม่สึกได้รู้ต่อเดียว ไว้มีปัญหากับกู ไม่ใช่ว่าปันนูปันนี้ แต่นี่โบสู้ทำไมวัดนี้มันเสื่อมสักพลอก ไอ้ได้แมคโครมาขุดอื่นแล้ววัดเรา ชาติเลว สึกแต่ลูกสึก กูยิกยิงไม่ยิงไว้เวงนุ่งเหลาว่าง
ไอ้ยา อาจารย์ อันตนยิงจริง
กูไม่ใช่ลอกแลก
ใช่ถูปืนตน
ใครว่าไม่ถูอะ
อีถูปลือปืนกะเกา ลูกปืนกะเกา เอาใจน้อย
ผู้กองเพี้ยนเอามาไหว้กูไว้นานแล้ว
ไอ้ยา แล้วว่าผู้กองให้ลูกปืนเล็กรุ่นนู้นปลือถู
ไม่รู้ ยังสามนัดกว่าบ้านแล้วก็ตัวที่ตัวที่ครับกู สึกลูกสึก
เอาไม่ใช่ถูนี่ ลูกปืนเก่า
ถ้าว่าปืนกูไม่ถู เอากูลองแล้ว
เออ นั่นกันคน 20
ได้ เห็นเออ ยังถูอยู่
เย็ดแม่มพ้นไปแล้วนะครับ หนึ่งนัด ยังตรงเลย ไอ้พวกเปรตนู่นมันเล่นทุ่มกูเลย โอ้ย ไห้
ไหนใครว่าไม่ถู 20
เอาแต่นั่นนัดนี้ใช่ถู
แล้วปลื้อไม่ถู
ไอ้ยา พ้นไปสอง ยังนัดเดียวแล้ว ทำไมรู้
ไหนมาไหนว่าไม่ถูอะ
ไอ้ก็ถูสองนัดแต่ว่าแล้วเหลือนัดอื่นใช่ถูแล้ว
แล้วปลื้อไม่ถูนี่
ไปก่อนนะครับ
ฮะ เอามาให้กู 60 โอ้ย แม่มหลอกให้กูยิงพ้นลูกศูนย์เม็ด อ้าว ใช่เอิญยังเลย ว่ากูโบตาแม่เอ้ย แล้วกูยิกยิงไอ้พุงแตกนักตัว ตอนนี้ไอ้สามตัว รับมาก่อน ดู ดูแลกี่เหลนกันตะนุ เหลนกันตะนุ เราก็ไม่รู้ยิงถูกเลยไหม มันนานแล้วไม่ได้ลองกูกันนี่ ลองไอ้ไรดีอะ เพื่อยิงผิดบัตรซี่มัน ผมไม่ได้ลองเว้ย ลองแลที่แหม ไอ้เนี่ย ลองแลที่ โอ้ย เย็ดแม่มผิดเว้ย จุ่มตัด จุ่มมาว่า อย่าให้มันเสียชื่อแต่ว่า เฮ้ยเนอะ มือฉันเราอย่างแมนแหละ คือไม่โตกเลยแหม่มชุ่มมันบัดซี่แปลบกู ก็ยังไม่ซึกกี่คนทำได้โรไป ซึกซึกซึกเลิก
เล่นเร็วตนว่าอาจารย์ยิกยิงมาเร็วเล่นเร็ว
วิ่งอย่าเอากันลูกเจ้าเฮ้อ โอ้ เจ็บมันกูซึกแล้ว ไม่เอาแล้ว
จังเกลียวคลาดตั้มมังเกลียวคลาดจังกังเกลียวคลาด ยิงจังเดี๋ยวอยู่ไม่ไหวแล้วเร็ว
ยิกไม่ตันขวางระเบิดว่าเราลูกระเบิดก็เลื่ออยู่เลย ยันเนี่ยพอลวกแล้วอาจารย์ขวางระเบิดแล้ว ตั้งสามใจทุกลาย ออกจากวัด เอาละมาตั้งสามใจทุกลายกันนี้ออกจากวัด เดินหลอดหลัดกามกอดแค่นี้นานดองใหญ่ ออกจากวัดว่ากันนี้ก็ป้าไพรจะยกจากไม่ขึ้นบำเลย โอ้เหล่าน้ำซาเนอกับแฟนแฟน โอ้ยกจากไม่ขึ้นบำเลย เรานำซาเนอกับแฟนแฟน โอ้ว่าตันกล่องแตงนักเลงใหญ่ในเสื้อรองเป็นลูกน้องกำนัน โอ้ฉันมือกว่า โอ้ตอนเช้าเช้า ตันเข้ามาไม่รู้ว่าปีกำนัน โอ้จะใช้ตันทำอะไร พัมโน่หนุ่ยไม่คุยโบไม่โอ้อวด แล้วก็มาเร็วรวดตามคำสั่ง โอ้แล้วดังใจไหม ให้กำนันสั่งมาว่าฆ่าใคร
ไอ้ยะละกะ
แล้วผมจะไปกับคุณตัน แล้วฆ่าให้บรรลัยลง
ไอ้แม่เอ้ย อีตายโหงเลยหนุ่ย
แค่นี้ก็บด ไม่เที่ยงเลยวันนี้เมา
กายบรรลัยลง
เอ้ยแม่ป้าพ่อลุงอ๋อ
พอแล้วตะ
คุมทิศนั่งกล่าว
นักแรง ไอ้นุ้ยไอ้ตันไอ้เท่ง ไอ้ตันเอ้ยวันนี้วันที่กูเรียกพวกมึงขึ้นมาพบนะมึงรู้หรือเปล่าว่ากูมีธุระอะไรอ่ะ
ผมไม่ทราบครับพี่กำนันมีธุระอะไรครับที่เรียกผมมาเนี่ย
พี่กำนันมีเรื่องอะไรบอกมาเลยบอกไอ้ตันคนนี้ ไอ้ตันคนนี้จะทำงานให้พี่กำนันได้ทุกอย่าง คอยสนองนโยบายของพี่กำนัน
ถูกต้องครับ พวกผมขึ้นมาแล้วกำนันอีสั่งให้ผมทำไร ผมสองคนคุณตันลูกพี่ตันเถ้าแก่ตันนายหัวตัน มาแล้วพร้อมที่ทำงานตามคำสั่งของกำนัน กำนันบอกมาเลยว่าให้ฆ่าใคร
ป้าปล้ำแต่อีฆ่าแต่วัน
วันไหนที่ไม่ได้ฆ่าคนสักคนแล้วรู้สึกว่ามันเมื่อยตัว
ดอนน้ำเหนื่อยตัว วันไหนแต่เพื่อนไม่ชัดสักวันมันจะเหนื่อยตัวว่าพันหน้า
มีไอ้ไรไม่รู้ มึงหยุดใจจริง วันนี้กำนันก็เรียกเราขึ้นมาพบ แสดงว่าต้องมีงานให้เราทำ ต้องงานสำคัญ ไม่งานฆ่าคนก็งานปล้น ไม่งานปล้นก็งานอุก ไม่งานอุกก็งานลัก ไม่งานลักก็คืองานอุบาทว์
เป็นว่าพันนั้น
ถ้ามึงนั่งเฉยๆ
มึงฟังกูก่อนดิเว้ย พี่กำนันมีเรื่องอะไรครับ คือวันนี้กูจะบอกพวกมึงว่า กูเนี่ยไม่สบายใจแล้วกูกลัดกลุ้มมาเป็นเวลาหลายวันแล้วซะด้วย ก็เรื่องที่มีไอ้เด็กหนุ่มคนหนึ่ง มาแอบมาลักลอบเป็นชู้กับภุมรินลูกสาวข้า เรื่องนี้เอ็งอย่าปากโป้งพูดไปนะ ข้าอายชาวบ้านวะ
เอ้า นั่นปันเรือ หมายความว่าไงครับพี่กำนัน
แกก็รู้ว่าภุมรินลูกสาวข้าเรียนจบมาจากกรุงเทพฯ มาอยู่บ้านไม่กี่วันในริเล่นชู้ มันนัดพบกับไอ้เด็กหนุ่มคนหนึ่งมันชื่ออะไรไม่รู้ ที่ปลายไร่ข้าวโพด เด็กหนุ่มมันไอ้ที่มันมาอยู่ปลายไร่ข้าวโพดของเราที่มาอยู่บ้านตาอ้อยยายชบานั่นน่ะ
โอ้
<laughs> คุณภุมรินทร์นี่เหรอครับ ใช่
ผมนึกไม่ถึงว่าคุณภุมรินทร์จะใฝ่ต่ำถึงขนาดนั้น
ไอ้เด็กหนุ่มที่ท่านกำนันพูดคนเนี้ย มันชื่อว่าไอ้เวงครับ ฮะ ไอ้เวง มันชื่อไอ้ชเวง มันหนีมาจากวัด มันเป็นเด็กวัดครับ ฮะ เด็กวัด
ครับ
ไอ้ไม่มีหัวนอนปลายตีน คิดจะมารักกับลูกสาวกำนันอย่างข้า ไม่เจียมตัว ไอ้ชเวงคนนี้ มันมาจากวัดไหน ได้ข่าวว่ามันมาจากวัดไหมทองครับ มันมาอยู่ที่บ้านตาห้อยยายชบา ตาห้อยยายชบาเขาเป็นคนมีอาชีพทำขนมหวานขาย แล้วตาห้อยยายชบาคนสองคนตายายเนี่ยเขามีลูกสาวหนึ่งคนชื่อว่าโพตาน โพตานตัวสวยมาก และไอ้เวงคนนี้มารักอยู่กับโพตานด้วย อ๋อ มันเจ้าชู้นี่
ครับ ไอ้เนี่ย ไอ้เจ้าเวงนี่เขาเรียกว่านักรัก เป็นนักรักประจำหมู่บ้าน ประจำตำบล ตามใจใครเห็นไอ้เวงรักมันเป็นครับ ไอ้เวงตัวนี้อยู่หล่อปากแดงเหมือนกับหนังโด่นี่ ไอ้เวงตัวนี้จีบหญิงเก่ง ร้องเพลงเพราะ ตามใจไปไหนงานวัดงานไรไม่ว่า ไอ้เวงนี่จะพอเข้าในวัดขนาดแม่ชีสวดมนต์ไม่ตกก็จะหลงใหลในความหล่อของไอ้เวง ไอ้เวงตัวนี้มันมีของดีครับ ใครเห็นใครรักใครหลง สาวแก่แม่หม้ายในตำบลบ้านเราชอบไอ้เวงเป็น
แล้วไซนุ้ย
กูหึงซ่านี่เย็ดแม่ คนเปรตอะไรอยู่หล่อตายโหง แม่มเย็ด มันรักอยู่กับอีโพตานนี่ จึงว่ามาติดพันกับคุณภุมมารินลูกสาวกำนัน คุณภุมมารินสมควรที่ได้กับคุณตันลูกพี่กู
ไอ้ตันเนอะ
เออ มันเหมาะสม มันสมควรกัน
น้องภุมมารินเอาตายโหงเลยกับไอ้ตันนี่
ไม่แน่ แต่ก็คนมันใกล้ชิดสนิทเป็นจะได้
พวกมึงรู้แล้วเนี่ย ช่วยปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ สำหรับกูนี่ชาวบ้านก็พูดกันหนาหู กูแทบจะเอาปิ๊บคลุมหัวเสียแล้ว ไม่เป็นไรครับพี่กำนัน แล้วพี่กำนันจะทำยังไงครับ วันนี้กูต้องการให้พวกมึงเนี่ยไปจัดการกับไอ้เวงคนเนี้ย จัดการมาอย่าให้มันเหลือแต่ชื่อ แล้วอย่าให้มีพยานหลักฐาน เอาเหมือนครั้งก่อนๆใช่ไหมพี่ ใช่ แกเข้าใจข้าไว้ไอ้ตัน <laughs> นี่ละลูกน้องมือขวาของข้า ถ้าเป็นความประสงค์ของพี่กำนัน วันผมจะไปจัดการวันนี้ จัดการไอ้เวงคนนี้สิ ให้มันสิ้นซาก ให้มันเหลือแต่ชื่อ แล้วจะจัดการมันยังไง ไหนเล่าแผนของแกมาสิ ไอ้เวงคนนี้มันธรรมดาแล้วมันจะมาตักน้ำที่บึง บึงน้ำมันอยู่ไกลกับหมู่บ้านนัก มันจะช่วยมาตักน้ำให้ตาห้อยยายชบาเขาทำขนมหวาน แล้วมันช่วยผ่าฟืน ช่วยงานเล็กๆน้อยๆบ้านตาห้อยยายชบา ทีนี้ทุกเช้ามันต้องมาตักน้ำ ไปดักมันที่บึงน้ำ ฆ่ามันก็สิ้นเรื่อง
ไอ้นั่นกับเชือดคอมันหมกโคลนในป่าเสียเลย
ป้าโหดจังไอ้หนุ่ยนะ
เออ หมกหนังยางเสียเลย ถ้างั้นพวกมึงไปจัดการเรียบร้อย ปนี้ว่ากับกำนันกับ
เอายังไงนุ้ย เอาง่ายๆ ง่ายๆ ยังไง
ต่อเดี๋ยวผมไปต้องคุณตันไปถึงบ้านตาอ้อยยาจะบ้า ลากคอไอ้เว้งมาเชือดคอ
ไม่ได้ไอ้นุ้ย ชาวบ้านก็รู้ เดี๋ยวก็หาว่ากูนี่ใช้ไป พวกมึงก็ไปเป็นคนทำ กูเป็นคนใช้ กูก็ติดคุกเหมือนกัน มึงอย่าลืมบ้านเมืองนะ มีขื่อมีแปนะเว้ย
แล้วก็เป็นคำสั่งกำนันใช่ยัง
เฮ้ย กูไม่มีคำสั่งฆ่าคน ทำอะไรมาเรียบร้อย อย่ามีพยานหลักฐาน
เอาเว้ยกับคุณตัน คุณยิงกันต่อเดี๋ยวผมเชือดคออยู่ว่ามา ใส่หนังไปนี่
อ้าว ปอดตะ ดอนนักหนักไอ้นุ้ย
จริงไอ้เท่ง กูวันไหนไม่ได้ยิงใครสักศพเลย อยู่ไม่ได้เลยนี่ มันเหงามือกูนี่
เหงามือ ไปจัดการให้เรียบร้อย แล้วกูจะรอฟังข่าวดีจากพวกมึง
โอ้ร้อยกำนันนี่นะ ผม ลูกสาวเอง อีลูกละโกรธเปือน
<laughs>
หยุดไอ้เท่ง มึงหยุด หยุดปากมา แม่มกำนันได้ยินก็แล้วตาย
ไม่ กูแลแกได้ยินเลย กูวิเคราะห์ คนเราแหม ฉ้อโกงไม่ว่าอย่างดอนอย่างอิทธิพล หาความเป็นธรรมไม่ได้ กำนันตำบลอื่นก็กว่าป้าก็ได้เป็นกำนันก็เป็นด้วยความดี แต่กำนันเสือเรากว่าป้าเป็นด้วยอิทธิพล ชื่อเสียง